สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วไปกดที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปต่างๆ 200 คลิปเกี่ยวกับเหรียญได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่า เหรียญโบราณ เหรียญหายาก เหรียญราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านได้ชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก เราจะให้ทุกท่านชมคลิปเพียงสั้นๆนะครับ ไม่เกิน 1 นาทีครึ่ง 2 นาที เต็มที่ก็ 3 นาที เพื่อให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างเนื้อๆ ไม่มีน้ำ ไม่ต้องอ้อม ชมสั้นๆ ประหยัดเวลา ท่านชมช่องผมดูได้เป็นพันเหรียญละ วันหนึ่งเราจะมี 20 เหรียญนะครับ ใหม่ๆเข้ามากดติดตามได้เลยนะครับเพื่อนๆ ชมฟรี ผมให้เวลา 3 วินาทีกดหยุดแล้วอ่านเอง กดหยุดดูภาพเอง แคปหน้าจอทำอะไรก็ได้ใน 3 วินาทีนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ โอเคครับ แผ่นทองคำที่ระลึกทองคำแท้ 97.66 พระบรมฉายาลักษณ์ ร.9 นะครับ ไม่มีฐานเดิม 1,490 บาท แผ่นทองคำที่ระลึกนะครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ ให้เวลา 3 วิแคปหน้าจอและเอาไปขยายดูเอง จะกดหยุดดูนานเท่าไหร่ก็ได้ 1 วิ 2 วิ 3 วิ เห็นไหมครับ ประหยัดเวลาไหม มาดูกันเพื่อนๆ ผมจะขยาย YouTube เอาใจแฟนคลับช่อง YouTube ผม เป็นไงครับ นี่ 1 วิ 2 วิ 3 วิ แคปหน้าจอได้เลยครับ อ่านรายละเอียดเลย 1 วิ 2 วิ 3 วิ แคปหน้าจอได้เลยครับ ช่วงที่ผมนับ 3 วิ จะกดหยุดดูนานเท่าไหร่ก็ได้ หรือแคปหน้าจอก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่องผมนะครับ เป็นยังไงครับ 1 นาทีกว่าไม่ถึง 2 นาที ช่องนี้ชมเหรียญฟรีวันละ 20 เหรียญจากทั่วโลก ชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก กดติดตามได้เลยครับที่ช่องนี้ เนื้อเนื้อไม่มีน้ำนะจ๊ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ